ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศ ตอนเย็นๆภายในสวนอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เป็นเย็นของวัน พฤหัสบดีที่10เดือนมิถุนายน2565ครับ หลังจากที่เป็นโควิด -19 มา หายมาได้เป็นอาทิตย์แล้วครับ แต่ก็รู้สึกว่า ในลำคอมันจะมีเสลดครับเวลาพูดก็จะ คอแห้งแล้วก็มีเสลด ขึ้นมาอุดทำให้คันคอครับ วันนี้ผมก็เลย เดินเข้ามาในสวนครับเพราะว่าไปดู ใน ตามโซเชียลตาม YouTube ครับเขาบอกว่า มันมีวิธีแก้ คือให้เอา ต้นใบชะพูครับ ทั้งต้นครับหนึ่งต้นทั้งรากทั้งใบทั้งต้นเอามาต้มครับ ผมก็เลยจะมาลองดูครับ ก็ดูมาหลายๆช่องเขาก็ บอกว่ามันช่วยขับเสมหะครับใบชะพู พอดีในสวนมีพอดีครับ นี่ครับเป็นดง ซึ่งผมก็ ปลูกมานานมันก็เลื้อยลามไปเรื่อยครับ ก็ถอนทิ้งมั่งอะไรมั่งมันก็ไม่ตายครับเพราะว่า ไหลมันอยู่ข้างล่างครับมันก็ลามไปทั่วเดี๋ยวผมก็จะหา ถอนเอาสักต้นหนึ่งครับเพื่อที่จะเอาไป ลองพิสูจน์ดูครับพิสูจน์กับตัวเองนี่นะครับ ผมได้ไปแล้วครับทั้งต้นทั้งรากก็ เลือกเอามันก็มืดๆแล้วครับหลวงๆไปก็กลัวมันครับเผื่อจะไป คว้าเอาคองูเห่าเขา <laughs> แต่รากมันติดมันนิดเดียวครับได้แค่นี้ ก็คงไม่เป็นไรมั้ง ก็คือทั้งต้น ทั้งดอกทั้งเม็ดครับได้มาหมดเลยครับเดี๋ยวผมจะเอาไป ล้างให้สะอาดแล้วก็ หั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ต้ม วิธีต้มเขาก็บอกว่าให้ ต้มกับน้ำ ประมาณลิตรครึ่งครับแล้วก็ ต้มไปประมาณ5นาทีครับ จากนั้นก็เอามารินใส่แก้ว เอาไว้จิบดื่มแทนน้ำชาครับจิบไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องไป ยกซดทีเดียวหมดครับก็คือค่อยๆจิบเหมือนยาแก้ไอครับจิบไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดครับ พอจิบหมดแล้วเราก็ ค่อย กินน้ำเปล่า ตามเข้าไปเยอะๆครับเพื่อที่จะไปล้าง อะไรสักอย่างออกครับเพราะเขาบอกว่า ใบชะพลูถ้าเรากินบ่อยๆติดต่อกันนานๆมันจะไปทำให้ เป็นนิ่ว ทำให้ไตเรา ทำงานหนักครับเพราะว่ามันจะมี สารอะไรสักอย่างนึงครับผมก็จำไม่ได้ครับ วิธีแก้ก็คือกินน้ำเปล่าเข้าไปเพื่อเอาไปชะล้างออกจากไตแล้วครับแต่ว่าคุณประโยชน์ที่มันจะได้ จากการกินน้ำ ต้มใบชะพลูก็คือมันจะไปช่วยขับเสมหะ ให้ออกจากร่างกายครับก็คือจะขับออกไปทางลำไส้ครับ ผมก็จะลองดูครับก็แค่ฟังเขาพูดมาครับยังไม่ได้ทดลองด้วยตัวเองก็จะลองดูครับ ว่ามันใช้ได้ผลไหม ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ